ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนไทยลาว มอบนโยบาย เน้นย้ำคุมเข้ม ยกระดับการป้องกัน เข้มงวดการเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดน ป้องกันสิ่งผิดกฎหมาย ตามแนวชายแดนไทยลาว ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ที่จังหวัดมุกดาหาร พลตรีมงคล หอทอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดน ยกระดับการป้องกัน เข้มงวดการเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดน ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยมีพันเอกสุภัทร ชูตินันทน์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 1 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี หัวหน้าส่วนราชการความมั่นคงในพื้นที่ให้การต้อนรับ จากนั้นได้เดินทางไปตรวจภูมิประเทศซึ่งเป็นพื้นที่จุดเสี่ยง จุดเพ่งเล็ง พร้อมทั้งได้รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ ประกอบภูมิประเทศ จากกองบังคับการควบคุมที่ 1 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านทรายทอง ตำบลบางทรายน้อย อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร เพื่อรับทราบข้อมูลสถานการณ์ในพื้นที่ รวมไปถึงรับทราบปัญหา ข้อขัดข้องต่างๆ ในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งได้มอบนโยบาย แนวทางการปฏิบัติ เน้นการเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และการปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน จากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำด่านศุลกากรมุกดาหาร และหน่วยป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายกรชัย ปัญญาวัฒนพงศ์ นายด่านศุลกากรมุกดาหาร และหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยได้รับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงาน เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับเจ้าหน้าที่ประจำด่าน และกำลังพลหน่วยป้องกันชายแดน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ณ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร จากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสถานีเรือมุกดาหาร หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตนครพนม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร และกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 105 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 ตำบลนาสีนวล อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร โดยได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ และผลการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้พบปะ ให้โอวาท ข้อห่วงใย แก่กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดน พร้อมทั้งได้มอบนโยบาย แนวทางการปฏิบัติภารกิจ เน้นย้ำคุมเข้ม ยกระดับการป้องกัน เข้มงวดการเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดน โดยเน้นย้ำให้กำลังพลบูรณาการด้านการข่าวกับทุกภาคส่วน เพิ่มมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้ายาเสพติด จากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ และสิ่งของผิดกฎหมาย ตลอดจนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย คุมเข้มการป้องกัน เฝ้าระวังทั้งทางบกและทางน้ำ ตามจุดเสี่ยง
จุดล่อแหลม
ช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดน และพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกมิติในพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมทั้งได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังป้องกันชายแดน ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนรับผิดชอบ และกล่าวชื่นชมในความเสียสละทั้งกายและจิตใจ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อย และเป็นกำลังใจให้กำลังป้องกันชายแดนทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยสืบไป